มาออกแล้ว ขณะนี้พัชราภรณ์เป็นตัวนำฟ้าเป็นหนึ่งเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ ฟ้าเป็นหนึ่งเป็นตัวนำพัชราภรณ์เป็นตัวที่สองโงอิจังที่สาม ที่ป้ายแปดที่โค้งที่ป้ายแปดฟ้าเป็นหนึ่งเป็นตัวนำอยู่ อรไทยเป็นตัวที่สองโงอิจังที่สาม ที่โค้งป้ายเจ็ด ฟ้าเป็นหนึ่งยังเป็นตัวนำอรไทยเป็นตัวที่สอง โงอิจังที่สาม พัชราภรณ์ที่สี่ ที่ป้ายหกจะออกทางตรงฟ้าเป็นหนึ่งเป็นตัวนำอรไทยเป็นตัวที่สองรณฤทธิ์เริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สาม ถัดไปเป็นโงฮิจังและยอดหญิง ขณะนี้ฟ้าเป็นหนึ่งเป็นตัวนำติดตามด้วยยอดหญิงและอรไทย ถัดไปเป็นโงฮิจังและรณฤทธิ์